Honda Thailand เปิดสายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตลาดประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้ว โดยจะมีการผลิตนะครับที่โรงงาน Honda โรจนะ ปราจีนบุรี ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์แรกนะครับของค่ายฝั่งญี่ปุ่นที่มีการเดินสายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย โดยรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่จะมีการผลิตนะครับที่โรงงาน Honda โรจนะนะครับก็จะเป็นตัว Honda e:N one หรือว่าจะเรียกว่าเป็น Honda HRV ตัว EV ก็ได้นะครับ โดยรายละเอียดตัวรถนะครับจะมีอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังครับ ถือว่าเป็นค่ายแรกนะครับจากแบรนด์ฝั่งญี่ปุ่นนะครับที่มีการเดินสายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในตลาดประเทศไทยนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับทาง Honda Thailand นะครับก็มีแผนจะเปิดตัวนะครับตัว Honda HRV ตัวนี้นะครับปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ แต่เกิดข้อจำกัดบางอย่างนะครับเรื่องของราคาต่างๆนะครับที่ทำให้ไม่สามารถควบคุมราคาได้นะครับทำให้ต้องเลื่อนการทำตลาดออกไปนะครับสำหรับตัว Honda HRV ตัวไฟฟ้านะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ต้องจับตามองนะครับว่ารัฐบาลไทยนะครับจะมีข้อตกลงข้อสนับสนุนนะครับให้กับค่ายญี่ปุ่นเหมือนกับรถยนต์ในฝั่งประเทศจีนหรือไม่นะครับอันนี้คงต้องรอนะครับการประกาศออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวรถนะครับที่ทาง Honda Thailand นะครับจะมีการทำตลาดรุ่นแรกนะครับจะเป็นตัว Honda e:N one หรือว่าตัว HRV EV นะครับ ซึ่งรายละเอียดตัวรถเบื้องต้นนะครับหลายๆท่านคงอาจจะได้เห็นกันบ้างแล้วนะครับโดยภายนอกตัวรถนะครับก็จะมีพื้นฐานนะครับมาจากตัว Honda HRV ที่มีการขายอยู่ในประเทศไทยตอนนี้นะครับ โดยทางด้านหน้าตัวรถนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับดีไซน์กระจังหน้าใหม่นะครับที่จะออกแบบนะครับให้เป็นแบบรถยนต์ไฟฟ้านะครับก็คือเป็นแบบทึบเลยนะครับไม่มีรูระบายอากาศพร้อมกับโลโก้ Honda ขนาดใหญ่นะครับ ส่วนของตัวชุดไฟหน้านะครับยังเป็นทรงแบบเดิมอยู่นะครับก็คือเป็นแบบ Full แอล อี ดี แล้วก็มีตัวกันชนด้านล่างนะครับที่ดีไซน์ใหม่ ส่วนด้านข้างตัวรถนะครับเส้นสายนะครับไม่ได้มีความแตกต่างจากตัว HRV ตัวเครื่องยนต์สันดาปนะครับ อี เอช อี วี แต่ข้อแตกต่างนะครับก็คือการออกแบบนะครับตัวล้อลอยนะครับดีไซน์ใหม่ซึ่งจะมาพร้อมกับล้อลอยนะครับปัดเงาสีทูโทนจะดูมีความล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนด้านท้ายตัวรถนะครับยังมาพร้อมกับเอกลักษณ์นะครับตัวชุดไฟท้ายนะครับที่เป็นแบบ แอล อี ดี Tube สีขาวนะครับคาดยาวตลอดแนวตัวรถซึ่งจุดที่แตกต่างนะครับของตัว e:N one ตัวนี้นะครับก็คือตัวโลโก้ Honda นะครับที่เปลี่ยนจากตัว H นะครับเปลี่ยนเป็นตัวอักษร Honda สี่ตัวแทนนะครับพร้อมกับสัญลักษณ์นะครับ e:N one ทางฝั่งซ้ายของตัวรถ สำหรับภายในนะครับของตัว e:N วัน นะครับหรือว่าตัว HRV EV ตัวนี้นะครับ ตัวพื้นฐานนะครับการออกแบบยังใช้โครงสร้างเดียวกับตัว HRV รุ่นปกติอยู่นะครับ แต่จะมีการเปลี่ยนชุดหน้าจอนะครับให้ดูมีความล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น โดยจะมาพร้อมกับความโดดเด่นนะครับก็คือตัวชุดหน้าจอมาตรวัดนะครับเป็นแบบ Full Digital ขนาด สิบจุดสอง นิ้ว ส่วนหน้าจอตรงกลางนะครับจะได้เป็นหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนเป็นแนวตั้งขนาดใหญ่ถึง สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้ว ซึ่งทำให้ภายในตัวรถนะครับจะดูล้ำกว่าตัว HRV ที่มีขายอยู่ณปัจจุบันนะครับ ส่วนของตัวชุดพวงมาลัยนะครับยังเป็นทรงเดียวกันอยู่นะครับก็คือ multifunction สามก้านหุ้มหนังนะครับ ส่วนของแผงช่องแอร์นะครับบริเวณแผงแดชบอร์ดด้านบนนะครับยังเป็นสี่ช่องมาตรฐานนะครับไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่จะแตกต่างจากตัว HRV รุ่นปกตินะครับก็คือการออกแบบตัวคอนโซลเกียร์ตรงกลางนะครับ เพราะจะเปลี่ยนเป็นตัวปุ่มกดนะครับสวิตช์ไฟฟ้าแทนนะครับ โดยคอนโซลเกียร์ตรงกลางนะครับก็จะมาพร้อมกับตัวที่วางแก้ว แล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับพร้อมกับตัวฟังก์ชัน Auto Brake Hold ซึ่งภายในภายนอกโดยรวมนะครับของตัว Honda e:N วัน ตัวนี้นะครับก็จะดูมีความล้ำสมัยนะครับดูทันสมัยมากกว่าตัว HRV ตัวเครื่องยนต์ e:HEV ปกตินะครับ ในส่วนของสเปคขุมพลังนะครับของตัว e:N วัน นะครับจะมาพร้อมกับตัวรุ่น Long Range เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับพละกำลังสูงสุดถึง สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดความจุอยู่ที่ หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์ สามารถนะครับรองรับการชาร์จทั้ง เอ ซี และก็ ดี ซี นะครับ โดยระยะทางวิ่งสูงสุดนะครับต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ตัว Honda e:N วัน ตัวนี้นะครับทำได้อยู่ที่ ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร ส่วน Top Speed นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับระยะเวลาในการชาร์จนะครับถ้าชาร์จเป็นแบบ ดี ซี กระแสตรงนะครับ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายใน สี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ส่วนระบบอื่นๆนะครับยังไม่มีการเปิดเผยออกมาแน่ชัดนะครับว่าจะมีอะไรนะครับ แต่เรื่องของความปลอดภัยนะครับตัว Honda e:N วัน ตัวนี้นะครับคาดว่าจะมีการใส่ระบบความปลอดภัย Honda Sensing จัดเต็มมาให้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของตัว Honda e:N วัน ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นแรกที่ Honda Thailand นะครับเริ่มสายการผลิตผลิตในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยคาดว่านะครับจะมีการเปิดตัวนะครับในประเทศไทยช่วงปีหน้านะครับ สองพันยี่ ยี่สิบสี่ โดยต้องมารอลุ้นนะครับว่าราคาของตัว e:N หนึ่ง ตัวนี้นะครับจะตั้งอยู่ที่เท่าไหร่ จะได้การสนับสนุนนะครับจากทางฝั่งรัฐบาลมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้คงต้องรอติดตามกันนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลย และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ